ไอ้ เฮ็ดไอ้รับเอ้ยตีหน้าไอ้ยังสั่น คุณลูกัสทำได้เหมือนเรือมาก โอ้ยลูกัสเก่งมากลูกลูกัสทำเรือ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ พี่ลูกัส พี่ลูกัส ลูกัสสวัสดีครับก่อนลูกัสไกด์นา telefoon ลูกัส ลูกัสสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับทุกทุกคน Maar die hond, die grote hond komt die mevrouw redden.
ลิซ่าจ้ายังคะลิซ่าจ้าก่อน ดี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 ลิซ่าจ้าโอ้ลิซ่าเก่งจังเลยโอ้โห ไหนใครสวยยกมือขึ้นใครสวยยกมือขึ้นใครสวยยกมือขึ้น โอ้นางบอกให้ดูทีวี Kijk dit kijk dit betekent ดู kijk dit ก็คือดูนู่นดูนู่นดูนี่ อลิซ่าใครสวยยกมือขึ้น ใครสวยใครสวยใครสวยยกมือขึ้น อ๋อ Waarom ga je vandaag niet naar school? Weet je waarom?
Dat komt dat het vrij is.
Vandaag is
Zaterdag.
En morgen is?
Zondag.
Goed. En wanneer ga je weer naar school?
Of maandag.
Maandag tot vrijdag naar school. อากาศดีเช่นเคยค่ะวันนี้ อาทิตย์หน้าก็ยังอากาศประมาณนี้อยู่นะคะ อากาศ ฝนไม่ตกนะคะ หนูอยากออกข้างนอกแล้วลูก เดี๋ยวรอกลางวันก่อนเนาะ เดี๋ยวพาไปเล่นสวนหลังบ้านเนาะ รอให้อากาศมันอุ่นขึ้นกว่านี้หน่อย บ่ายโมง เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองแล้วค่อยออก เพราะว่าตอนนี้ก็ แดดออกก็จริงแต่ก็ยังหนาวอยู่นะคะ โอ้โฟโคเห็นนกไหมนั่น นกตัวหนึ่ง อู้นก ไม่มีอะไรให้นกกินเลย อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ เอา พี่ลูกัสหลับแล้ว คือตอนนี้บ่าย 3 โมงกว่าจะ4 โมง สงสัยเหนื่อยมาก ออกไปเล่นมาทั้งวัน ช่วงนี้อากาศดีนะคะข้างนอก ลูกัสจะไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะ วันไหนหยุดก็คือ ไปหาเพื่อนที่สนามเด็กเล่น ลิซ่า พี่ลูกัสหลับลูก อย่าลูกัสหลับเลยลูก <laughs> ปล่อย เอ้ามันเสียงมันเสียงเออ ไอ้ เฮ็ดไอ้หลับ เอ้ย ตีหน้าไอ้อย่างสั่น ลูกัส ลูกัสมา ขึ้นมานอนบนที่นอนลูกมา ขึ้นมานอนบนโซฟาลูกดิลิซ่าจะมากวนนะครับ โอเคนอน นอน โอเคนอน นอนลูกนอน พี่หลับแล้วลิซ่าก็มากวน ปิดทีวีไม่ต้องดู เห็นไหมพี่หลับแล้ว บ่ต้องไปกวนไอ้เอ้ยลิซ่าหนีเลยเดี๋ยวนี้ หนีลิซ่า สิไปกวนไอ้ สิขึ้นมากวนไอ้อีกเดี๋ยวนี้ โอ้ ลูกัสหลับ โอ้ลิซ่า ลิซ่าหลับสิลูกหลับหลับหลับลิซ่านอนเหมือนกัน นี่นี่ลิซ่านอนเหมือนกัน พี่ลูกัสนอนแล้วลิซ่านอนเหมือนกัน โอ้นอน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 โอ้ โอ้พี่ลูกัสหลับลิซ่าก็จะหลับเหมือนกัน โอ้ เอ้ยนอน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 ลิซ่าหลับ เออหลับหลับลูกหลับหลับโอ้เอ๊ะ มาต้องมากวนไอ้ไป ไอ้ลิซ่ามานอนตรงนี้แล้วค่ะลิซ่า ลิซ่านอนค่ะนอน นอนโอ้ ตัวปวนนอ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 นเร็ว นอนนอนเอ๋เอานอนยังไงลูกนอนยังไง นอนทำไงคะนอนยังไง นอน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 โอ้นอนกับพี่ลูกัสเออไม่ต้องไปกวนพี่ลูกัสนอนกับพี่ลูกัส โอ้ย พอแล้วอย่าไปกวนได้ หยุดเลยไม่ต้องมาเลย วันนี้จะทำผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ๊วเส้นกลางนะคะ เส้นผัดไทยอะค่ะ ก็อันดับแรกก็จะ เอาหมูมาหมักก่อนเนาะ <laughs> จริงๆแล้วลองทำเส้นใหญ่นะคะ แต่ว่า ไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ ก็เลยต้องใช้เส้นผัดไทยแทนนะคะ ทำยากมากเลยค่ะเส้นใหญ่ สำหรับใครที่ทำได้ก็ คนทำได้ก็มีค่ะแต่ว่ามุทำไม่ได้ลองแล้วเมื่อกี้ทำไป 3-4 แผ่นเละ <laughs> ก็เลยต้องใช้เส้นกลางแทนนะคะ นี่เดี๋ยวหมักหมูทิ้งไว้ก่อนนะคะ
He hates Poland.
Geen voeten aan.
เนี่ยบรอกโคลี
Sawadee krap, tuk-tuk home, finally home, hard day working, cycling home, very hard wind. Dus had a little headache because the wind. And surprise food from my lovely wife.
เอาลิซ่า
Ja, lukt het?
มาค่ะ มาค่ะ มากิน
Papa vanavond boodschappen doen.
มากินผัดซีอิ๊ว ว่าจะได้กินเส้นใหญ่ก็ไม่ได้กินนะคะทำไม่สำเร็จนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไปซื้อเส้นใหญ่ มาจากร้านเอเชีย
Mijn lees kan ik niet kauwen. Dan doe ik maar alleen niet doen.
กินอะไรก็กินลูกัสลูกัสลูกัสไม่ชอบเคี้ยวเนื้อ ลิซ่า แซ่บบ่บัดนี้ แซ่บบ่ ลูกัสกินดีๆนะ แล้วก็
Smaakt nou een beetje naar...
ผัดไทย
Ja.
คล้ายผัดไทยแต่ว่า ผัดแทบเคน เกตจับ
Met pinda.
Ja. Ja, kan ook pinda maar.
Ja.
จ้าคือเก่งแท้ลูก เอาเออ เอาอาปากเอาเลยเถอะเธอ
Mijn trekmeisje.
ลิสา เพียวดีๆนะ
No.
พี่ลูกการเห็นไหมเห็นน้องลิซ่าไหม ทำไมน้องลิซ่ากินเก่ง
Ja. Toeteren.
En
หมดหรือยังหมดหรือยัง
ook met
ลิซ่าชอบค่ะ
Eten, kom, ik zit te eten.
แสดงว่าลิซ่าชอบอาหารไทยแน่เลยใช่ไหมลูก ใช่ไหม
<laughs>
ลิซ่าอย่าไป ลูกัสกินดีๆลูกนี้ ลูกัสนี่ลูกัสไม่ค่อยชอบอาหารไทยนะคะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวไข่เจียวอะไรอย่างนี้ได้อยู่แต่ว่า ถ้าเป็นอาหารแบบ ผัดอะไรต่างๆ หรืออาหารไทยก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยกินนะคะ
Mijn brood is nog niet klaar.
ลิซ่าชอบกินผัดซีอิ๊วผัดไทย ข้าวต้มข้าวมันไก่ ลูกัสไม่ รู้สึกว่าลูกัสจะไม่ค่อยชอบนะคะ เมนูนี้ แต่บางครั้งเคยทำให้กินบางครั้งก็กินค่ะ บางครั้งก็ไม่กิน บางครั้งก็ชอบ บางครั้งก็ไม่ชอบ พริกไม่ค่อยเผ็ด ดู YouTube เยอะค่ะ ดู YouTube เยอะก็ เลยอยากกินผัดซีอิ๊วนะคะ
Papa een heleboel riesengmullers verkocht. Hele dure. Vandaag, gisteren.
หูเดือ
Allemaal voor 6000.
7,000
Per stuk.
วันนี้พ่อเอ็ดดี้ขายจักรยานราคา 6,000 ยูโร ได้นะคะ <laughs> แต่พูดถึงเอ็ดดี้ก็ขายได้ประจำค่ะ ส่วนมากจะราคาสูง เพราะเอ็ดดี้ขายของเก่ง เอาอีกไหมคะ เอา ไม่ให้หรอก
Niet zo trek, is helemaal lekker.
เอาลูกละ แม่ล้อเล่นเฉยๆนะลูกนะ
Mama mag deze luier verschonen.
ฮะ
Jij mag deze luier verschonen.
เฮ้ยอีกดูยี่ไทยเด้อ
<laughs>
เอาจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อน อ่ะรักแม่ไหมรักแม่ไหมโอ้ ลูกสาวหล่ะแม่ เรือพี่ลูกัสทำเรือนะคะ คือแบบว่าลูกัสมีการยกแบบว่า เวลาเรือนะคะ เรือมันเหมือนจะมันจะเป็นแบบโค้งๆอย่างนี้ใช่ไหม ตรงฐานมันจะไม่ คือลูกัสทำได้เหมือนเรือมาก อุ้ยลูกัส เก่งมากลูก ลูกัสทำเรือ ลูกัส เก่งมากครับ <laughs> แก้มคือแดงค่ะ แก้ม
Een beetje achter is de alarm.
<laughs> เฮลรถเอาแก้มแดงแดง <laughs> แก้มแดงแดงลูกัสไหนดูดิไหนดู
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับคุณครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
คลิปหน้า
คลิปหน้า
นะครับ
นะครับ
ส่งหัวใจด้วย จุ๊บ ลิซ่าบ๊ายบายลิซ่าบ๊ายบาย ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ